แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาของวันเก่า แต่ใบหน้าอันหล่อเหลายังคู่ควรกับอาจารย์บิ้วหรือบักบิ้ว <laughs> ยามปลาเช้านี้หวังว่าอาจารย์บิ้วคงไม่พบกับอนาคอนดูนะจ๊ะ CF FC จ๋า ฝูงปลาที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำฉันนั้นก็ฉันใด ฉันใดก็ฉันนั้น FC จ๋าเห็นมันกระดึบกระดึบกระดึบไหม มันน่าจะเป็นปลา น่าจะมีปลาว่ายอยู่แถวนี้ เห็นแล้วตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัว ที่แน่ๆคือมีหอยด้วย มีปลาอยู่หนึ่งตัว ปลาดุกด้วย ได้ยินมันร้องไหมงุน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 ก็ยังถือว่าได้นะจ๊ะ CF FC จ๋า ปลาจ้าปลาเห็นข้าบ้างไหมเอ่ย ปึ๊บ ถ้าเลื่อนทางนี้มันก็เปิดทางนี้อีกทางหนึ่ง ไม่น่าเลยปลาติดแค่ตัวเดียว มันเป็นไปไม่ได้ ที่ปลามันจะติดตัวเดียว ที่แน่ๆคือปูติด3ตัวนะจ๊ะ CF FC จ๋า แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้แกะมือข้างเดียวนี่มันช่างยากเสียยิ่งกระไร แต่เราก็ทำได้ มั้ง ห่วย แกะบ่ได้ เอ้า ทางไหนเนี่ย หลงทาง ยังพอหาเจอ แต่หลงเธอน่ะสิเหลือทนนะจ๊ะ FC จ๋า ใส่กระบุงลงไป FC จ๋า แค่นี้นะจ๊ะ ไม่ต้องดูแล้วอาจารย์บิ้ว ได้แค่ตัวเดียวนี่แหละ ปูมันจะเลื้อยออกแล้ว <laughs>